เบิ่งเลขผีหลอกนำเขาเจ้า
เออ
เลขผีหลอก
อยู่ไสล่ะ
อันเด้อเลขผีหลอกตายสองคนนั่น
โอ้
โอ้
เอ้า
โอ้ เลขฝากะโหลก
โอ
โอ้้
คนเออเลขผีหลอกกันบ่พ่อ
อ่ะ
เออถามสัตว์เปลือเบิ่งเบียงตัวใด
โอ
บ่เบิ่งซะละ
้ อ่ะ บ่ได้เบิ่งติพ่อ
เออบ่ได้เบิ่งนำเขาเออ
โอ้
มันเลขเจ้าของนี่ก็แม่นบ่แห้งเลยล่ะ
เออ
มันบ่แม่นดอกบ่ถึกบ่ได้เงินจักเที่ย
อ่ะ อ่ะ
ซื้อจะต้องตรงบ่ซื้อกลับด้วยจ้ะ
อื
เออต้องกลับเด้อครับอยู่ที่จะไปซื้อคือพ่อแสนเด้อครับ
ม
อันซื้อเลขอะพ่อแสนเราซื้อบ่กลับเป็นตัวเดียวโคโลเลย
อ่ะ อืม
เออ
คือว่าป้าฝันกากฝันเนี่ย
อ่ะ
ฝันว่าแม่เอิ้นบอกไปเบิ่งรถผีปอบมันก็หนีก่อนซะบ่ทันเห็นทะเบียนรถซะ
อ่ะ
เออ
ว่าซั่น ซื้อหลายนะ แฮบเป็นแฮบหมื่นนะ
โอ
ตัวเดี้ยวนั่นนะ
คันแม่นได้ซื้อว่าดอกไป
ครับผม
เออไปรถหนีแล้ว โอ้ยเป็ดกูหนีมัว
คือพ่อบอกว่ารถแกสุก
บ่
มาไหนก็พ่อ
รถแล่นเข้าวันเด้อบักหลายว่าซั่น
เออ
เลขอยู่ทะเบียนรถเขาอันเราว่าซั่น
โอ้รถ
โอ้
ผมก็เลย
อ่ะ
ไปมันหนีแล้วนะ
อ่ะ
ไปว่าท่าน
ว่าซั่น โอ้ยเสียดายว่ะ
เออ
เอาว่านั่นก็แม่มาให้21แม่นบ่พ่อ แม่นบ่
เออ
สิว่า
นั่นแหละ
มาจับเลขให้
อืม
งวดออก21ล่าง
เออ
แต่ว่าขั้นเป็นแม่มาให้นี่ แม่นตลอดเลย
อ่ะ
ถือสุเทียนล่ะ
โอ้
แต่มื้อคืนเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
ฝันว่า เด็กน้อยสิไปซื้อเลขซื้อ
อ่ะ
41เด้อ41เด้อว่าซั่น
โอ้
เพราะนั่นล่ะ
ครับ
ก็แล้วบาน
อืม เขามาเว้ากันเขาว่าสิไปซื้อเลขอะ
ยังว่า เออเด็กน้อยบ่แม่นผู้ใหญ่
อืม
อืม
แต่ว่าผมก็คิดนี่ถ้าน้ำสิกินกัน
อืม อ่ะ
ครับผมครับ
คิดอำลำนำอยู่บ่พ่อเดี๋ยวนี้
สิซื้ออยู่
อืม
<laughs> พอฝันเห็นเขา ไปซื้อกันยิงยังเด็กน้อย
โอ้เขาไปซื้อ
เออเขาแล่นไปซื้อกัน
เอาเด็กน้อยอันซุ่มเล่นเล่นน้อยๆแน่เนี่ย
เนี่ย
กุมารทองติพ่อ
บ่จัก
แต่ว่าหากมันบอกซื้อ14
แต่ว่า
41นะ 41ดิ
แล้วมันสิ กูซื้อหนึ่งกูซื้อที่หนึ่งว่าจะบักหนึ่งบักหนึ่งก็แล่นน้ำก้นกันไปกูก็ซื้อว่าซั่น
เออ
โอ้
โอ
โอ้ย้ อันนี้บ่มีผู้บอก
อ่า
เด็กน้อย
เขาบอกกันต่างหาก
เขาบอกกันตั้งหากเขา
เออ
พ่อก็เลยได้ยิน
ว่าผมเออผมก็มา ตื่นขึ้นมาคือแปลกแท้
เออ
อ่า
ว่าสิซื้อมันยืนละลองมันยืนละ
ว่าสินวลมันคล้ายๆอยู่ติ
หรือมันจะเป็นบ้าซะ
อ่ะ
04ซะคือจังซื้อ05ว่างั้นออก 15นี่
เออ เออ
เออ
ย
เออ
คือ
สิขึ้นสิลง
เหี้ยเลย
เออ
กลับไปกลับมาเอา
เออ
โอ้
ว่าแปลกถามเบิ่งสัตว์เปลือเนี่ย
อ่า
เลขแตะเก่ามันเคยเข้าผมเคยซื้อถืออยู่เลขฝากระโหลงนี่
โอ้
อืม
ว่าได้ถามแล้วไปหาเราก็ได้ถาม
นั่นมันสิอยู่หั่นล่ะ
เออ
อืม
เราก็บ่ว่าจังได
บ่วางได้ดอกอ้างนี่ก็บ่ถามบ่บอก
โอ้
เลขฟ้าโล่งที่
เออเลขฝาโลงเขาสองศพนี่ละวันจะไป
อืม
ชุดนั้นผมไปต่างแฟนผมก็ถือเด้
อืม
อืม
เลขฝาโลง
อืม
เคยถืออยู่
อืม
มีเขียนพบครบเงินจังไดก็มันก็บ่ฮู้ว่าดอก
โอ้ย
เท่านั้นล่ะ
อืม
นายเอ้ยผมมีหยังดอกฝันตอนนั้นล่ะฝันว่าเด็กน้อยแย่งกันไปซื้อตอนนั้นล่ะ
อืม
อืม
ได้หน่อยแย่งกันไปสี่จี
เอ
คันพ่อย่างไปอย่างนี้ก็ไปเห็นได้หน่อยบ่ไป
อย่างน้ำทางไป พอเห็นทางยุ่มยำยุ่มยำ
อ่า
ถ้าเขาวัดบ่ข้าง
ทางขึ้นไปทางคงเทิงนี่ล่ะ
อ่า
โอ้แต่ฝันนี่ต้องซื้อว่าซั่นดอก
เออเออเออ
โอ้ฝันแบบนี้ต้องซื้อ
เออ
เออ
บ่น้อยก็หลายแล้ววันเดี๋ยวไปใจละ
เออ เออ
โอเคไปจำเป็นเพื่อเนาะ
แล้วแม่แต่ก็บอกครับ
เออ
เม็ดเดียวพอหรอก
แต่ว่าเขาก็ว่าพวกเขาคนละแต่ว่าเขาก็ได้ยิน
เขาบอกพวกเขาแต่ว่าได้ยินตอนนั้น
อ๋อ
เม็ดเดียวพอหรอก
กระดาษ
โอ
มาซื้อมีกระดาษฝาก
้
สุดท้ายเลขคนนี้มีเม็ดเดียวมีแต่เม็ดเดียว
อ่า
เออมีแต่ตัวเดียวนี่แหละของพ่อแสนเราบ่มีเลขหลายเด้
หางเดียวพอหรอก
หางเดียวว่าทางการ91ตัวเดียวเนาะ
อ่า
เออ
อ่า
อันนี้เราขึ้นลงแล้ว
เออ91ก็ว่าออก09ซะ
อ่า
9
อันนี้14กับ
ไม่
0 40
14
42ไว้น้ำเนี่ย
เออก็4004 แล้วก็
น้องผาแล้วหลาเอ้ย
อืม
น้องผา
หนาว
มันบ่มีแห้งเหมือนว่า
โอ้
โอ้
ร้านหน่อยพอสบาย
เนาะอากาศเย็นเนาะ
อากาศมันเย็นจักหน่อยเปลี่ยนอากาศ
อ่า อันที่ว่าแม่บอกให้เบิ่งป้ายนี่เบิ่งบ่ทันมันบ่พอ
บ่ท่านเห็นรถสับ
จักรถไผเป็นบ่
จักมันรถไผว่ารถพระว่าซั่น
รถพระ
เออ
เฮ้ยมันพระในวัดบ่
ไอ้ บ่มันพานี่
ติ
รถคันขาวใหญ่ว่าซั่น
ติ
เออยังมันจะเห็นคักนะว่าเห็นสิใส่มันจะ5,000นะ
โอ้
เออ
นำไปบ่ทันมันบ่
เอาบ่ท่าน
โอ้
ไปท่านใส่มันจะ5,000เสียก่อน4,500วันนี้
เออ
โอ้
ตัวเดียวเนี่ย
ซึ่ง มันถือว่าอวย
เออ
อันนี้ก็สิลงไว้น้ำเนี่ย41ก็จะเป็น42 40เป็นอะไรกว่า
เด็กน้อยหลายคนแม่นบ่พ่อ
เออ
เด็กน้อยผู้หญิงหลายคนบ่
เด็กน้อยผู้ชายหลายคนมีแต่ผู้ชาย
โอ้ผู้ชาย มีแต่ผู้ชาย
เออแล่นหยอกกันอยู่ บักหนึ่งเลยไปไปพาไปซื้อเลขว่าซั่น
เออ
ไปซื้อ หนึ่งตีหนึ่งตีว่าซั่น
โอ้
กูซื้อคือกันว่าซั่นแล่นนำกันไปซะนี่
เออ
บ่แม่นนั่นบ่แม่นไปถามเขา
ครับ
เขาเว้าเองเขา
โอ้
ครับ
ป้าผู้ได้ยินครับผมก็ต้องซื้อไว้
เออ
ซื้อไว้
อืม ตัวเดียวเม็ดเดียว ตัวเดียวเม็ดเดียว1414ว่าติพ่อ
เออ
อืม
เห็นบักน้อยๆบ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ
อ่า ก็คือมีซ้ำนี่แม่นบ่พ่อ
นี่เท่านี้ล่ะ
หวังเป้าหมายคือ
เว้น
นำตัวนี้เท่านั้น
เออเว้นแต่มันสิฝันใหม่
เออสิฝันมื้อสุดท้ายบ่ติ
เออ
มีตัวเดียวขอรอ
อื
สิ
ม
ก็
ขึ้นลงเอาพี่น้อง
มันที่สามตัวบ่มีบ่พ่อหรือว่าจังได
บ่มันว่าเท่านั้นล่ะ
เออ
41 14พอ
14ว่าซั่น
14
1414ติ
เออ
แต่ว่าเว้าย้ำๆอยู่พ่อปานนั้นติ
มันแล่นแย่งกันไปซื้ออยู่
อ่า โอ้ เห็นนวลคักๆว่าที่พ่อตัวนี้
ซื้อละบ่หลายก็น้อยละ
อ่า อ่า มันได้เสียแท้มันบ่
พอยกให้เบิ่งพี่น้องเยอะสิ
สำหรับเลขตัวนี้ติ
แม่มาบอกนี่ใจไงเว้ยแล้ว
โอ้คันเป็นแม่มาบอกนี่พ่อเห็นเนาะเอาที่แขน
พ่อยกจะบาทแน่
พ่อยกให้แน่
พี่
ใจไงเลยแหละ แม่มาบอก
อืม
ทางเดียวก็ลงพี่น้อง
อืม
แต่มันเป็นผู้แม่บอกนี่ง่ายๆเลยว่าตัวนี้แข็งเลย
อ่า
ที่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ
โอ้ โหพี่น้อง
ลูกพักขนาดนั้น
ลมพัดลมแห้งธรรมดาเนาะครับเนาะเป็นลม หน้าหนาวสิละ
เรียกว่าหลายตัวก็เดียวพี่น้องทางเดียวก็ลง
อัดครับให้เพื่อนซื้อต่อครับดีครับผม
เออ
อืม
คืองวดที่แล้วกับ1991
อ่า
เออ
ตัวเดียว
โอ้
เออ
แหงบ่ลงหลายทำแหงลง91ตัวเดียวซับ
ไอ้ยะ
เออ อันนี้ยังลงกลับให้อยู่นี่
เออ
อืม
นะ
ส่งมารับด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
คือปอกกันไปสิครับ
FC กับพ่อแสนนะครับเนาะ ฟันธงมาแล้วเม็ดเดียวแท้ๆครับพี่ครับผม เด็กหน่อย เด็กหน่อยก็เด็กหน่อย
ได้มั้งพอ
เด็กหน่อยเรียกไปซื้อเลขว่าซั่น
อ่า
นิดหน่อยเรียกไปซื้อเลข
เออ ไปใช้หัวย่างไก่ไปได้ยิน
อ่า
1414ไปซื้อน้ำกันกันหุ่มวุ่นวุ่นไปซื้อครับ
แต่ซอยๆไปซื้อสิ
ผีเด็กหน่อยนะครับเด้อที่ครับ
เออ
สุดมาครับเป็นเศรษฐีครับผม
ทางเดียวพอเลย
โอ้
หามันโศกนำเด็กน้อย
เออ หาเด็กน้อยมันให้โชคให้พอเนาะ
ครับ
เด็กน้อยก็มีแต่เด็กน้อยผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ ว่า เป็น 514 บ่ได้บ่พ่อ จังได๋
จักแหล้ว มันฝันกันก็เว้าให้ฟังซั่นละ
เออ
เออ ได้แค่นั้นติ
เออ
โอ้
เขามาเอิ้นจั่งซั่นเนาะ ว่าซั่นเฮาก็เอาตามเขาคำเขาบอกกัน
พอลงทุนอยู่เนาะพ่อเนาะ ตัวเดียว เม็ดเดียวเนาะ
เออ เท่านั้นแหละ ผมได้ยินเท่านั้นเนาะ
ได้ยินเท่านั้นว่าเท่านั้นติ
เออ
โอ้
แต่ว่าไปถาม
ฮะ
สัปเหร่อเนี่ย ผม
ว่าคาใจอยู่ติพ่อ
เออ อันนี้สำคัญอยู่ดิ เคยถือ
พ่อบ่ได้ไปเบิ่งติ พ่อบ่ได้
บ่
บ่ได้ถามเขาติ
ไปอยู่ บ่ถาม แต่ว่าขึ้นไปล้างหน้าเขาอยู่
เออ
ทุกคน แต่ว่าหากบ่เบิ่งนำเขาว่า
บ่ได้เบิ่งนำเขา
เออ คือบ่มีเสียเตียนนั่นเลขอะ
เบิ่ง คันไปหม่องอื่นน่ะ
เออ
ไปสร้างแป้งก็เบิ่ง ก็ถืก มาโนนหั่งก็เบิ่งก็ถืก สำคัญอยู่นี่เลขอันนี้ว่าไป
โอ้ มันมีความสนใจบ่ว่าติ
เออ
อยู่นี่ลืมเบิ่งติ
ลืมเบิ่ง บ่ได้เบิ่งเขา ก็เลยบ่ถามเขาก็
ขึ้นไปเฮ็ดอันนั้นเรียบร้อยแล้วก็ลืมเบิ่งเลย
โอ้
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับผม เนาะ สำหรับตัวเลขพ่อแสนครับ เนาะ
แค่นั้นยังเอา เดี๋ยวที่ให้ระวัง
เม็ดเดียวครับผม
ของคนที่ออกไปครับ
1441 ครับ